สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาสวมดมนต์นะคะเป็นกิจกรรมความเพียรสำหรับชาวยอดเศรษฐีนะคะวันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่16นะคะธันวาคมพุทธศักราช2567ค่ะเป็นวันที่25นะคะ n ั m เบอร์สค่ะข้าพเจ้านางคณิ t าชิงพาลี ขอถวายเสียงสวดสาตยายพระสูตรพระปะริดิละมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติอละลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทินบทสวดที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจาักรวาเลสุอัตาคัฉันตุเทะวะเทวตาสัตธรรมังมุนิราชาสะสุนันตุชักขโมคัทังชาเคการเมจรูเปคีริศิคาราตาเตจันทลิเขวิมานีทีเปรัตเถจะคาเมตลุวะนาคาหาเนเคหวัตถุไมหิเขเตภุมมาจายันตุเทวาชาละทะวิสมียัก คัคันทัพพนาขาติดสันตาสันติเกยังมุนีวะละวัจานังสาธโวเมสุน ah huh? cus, สันตุธรรมมสาวนากาโลอายามพะทันตาธรรมมสาวนากาโลอายามพะทันตาธรรมมสาวนากาโลอายามพะทันตาบทสวดที่สองบทสวดนมมสการพระพุทธเจ้านะโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตระห ouais ะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นังม <cin> ูตัสสะเพราะวตัวระหะตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดที่สามบทสวดไตสรณาคมพุทธังสรนาคฆาฉามิทำมังสรนานฆาฉามิสั่งคังสรนางฆาฉามิทุติยมปิพุทธังสรนางฆาฉามิทุติยมปิทำมังสรนาคฆาฉามิทุติยมปีสังคังสรนางฆาฉามิตติยมปิพุทธังสรนางฆาฉามิ ตติยามปิทำมังสารนังขาฉามิตติยามปิสังฆังสารนังขาฉามิบทสวดที่สี่บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิมีสารนังอัญญงพุทโธมีสารนังวังเอเตนะสัจจวัชเชนะสโตริมีหูตุสัพพธานัตถิมีสารนังอัญังธรรมูมีสารนังวังเอเตนะสัจจวัชเชนะ โสติมีโหตุสัพทพานัตทิมีสารนังอันยังสังโคมีสารนังมะลังเอเตนะสัจจาวัเชนะโสติมีโหตุสัพทพา